นะพี่ ลูเซียนหน้าไม่อะไรละ
เสร็จข้างหลัง
เอาไปพี่
โอ้โห แม่งแฟด
มาร์คเอายูโอ้โหไม่ทัน เฮียแล้วเป็นกูด้วยเลือกกู
ตัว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 
เดี๋ยวอุ้ยโคตรแรง
ร่วง ร่วงหน้าหงายไปดิ
เจ้า
ผมเล่น ผมเล่นเออเล่น support ได้นะ
เออที่
มา ตัวนี้แหละเฮียเดี๋ยวเจอกู
พี่ปอนจะเล่นอะไรอะพี่ดูก่อน
พี่เล่นเอา Dark Harvest ไปนะ
อ่าเดี๋ยว
มันต้องเล่น Dark Harvest อยู่แล้วนะจะเล่นอะไรล่ะ
ตัวดีๆแพ้ ต้องตัวโยนๆแล้วพี่ เฮ้ย มันอาจจะยิ่งแพ้หนักกว่าเดิมก็ได้นะทำไมกูจัดใหม่หลายรอบจังวะ แบบนี้ดีกว่า ลุ้นจังเลยอ่ะ อยากรู้ว่าเจออะไรนะ
โอ้ยพี่เยี่ยวเยี่ยวเหนียวแล้วพี่
ขอให้ได้ ขอให้โดน
เจอ assassin
ยาซูโอะ โอเค พอได้อยู่
เจอตัว เฮ้ย พี่พี่สู้มันได้นี่
กูสู้ได้หมดแหละเซตคาตายาโอะทาลงทารอนมาเหอะ
ทารอนเนี่ยรู้จักแต่ทาลงนี่ไม่ไม่รู้จัก
ทาลงอะนะ
ทันลงคืออะไร
<laughs>
ไม่รู้จักจริงๆเหรอ
อะพี่
เออรู้จักก็ได้อ่ะรู้จักแล้วรู้จักแล้ว
มันคือตัวอะไรอะพี่
<laughs>
<laughs> What the fuck ตอนที่ผม main main ทีโม jungle นะ แล้วผมไปเล่นใน rank คือแบบแม่งเป็นตัวที่แบบกดดันที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเล่นมาเลยนะเว้ยมันคือตัวที่กดดันมากๆเว้ยเพราะว่าคือถ้ามึงเลือกทีโม jungle มาเนี่ยถ้ามึงสักศูนย์สามเนี่ยมึงโดนด่าแล้วมึงเอ๊ะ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 โดนด่าแล้วคือแต่ถ้าเป็นตัวแบบเล่นแบบว่าลีซงลีซินเล่นตัวอะไรก็ได้ที่เป็น jungle อะ
นี่
ศูนย์สามอะ
ลีซินเนี่ยลีซินเนี่ยรู้จักนะแต่ลีซงนี่คืออะไร
<laughs> มึงก็ยังจะไปได้นะ
อ๋อ อ๋อรู้จักแล้วรู้จักแล้วรู้จักแล้ว
ทำไม Pantheon ถึงแนะนำให้ออกของ sup ชิ้นแรกไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย
ของซับอะไอ้คีปอะ
แนะนำให้ออกของ sup ชิ้นแรก
พี่พี่จะมาซับผมเหรอ
ตัวมันโหดขนาดนี้มึงให้มันไป sup เหรอวะฮะถามจริงเอาของกินมาล่อ
เฮ้ยพี่เจมส์ชุดพี่มันทำไมชุดพี่มันดูแบบแฟนตาซีจังวะครับอุ้ยโล่สวยอ่ะ
ทำไมชุดเราดูเชยจังเลยอะล็อกดอท
เออ ก็เออ
ก็ไม่แปลกหรอกมีเงินก็เอาไปทำอย่างอื่น
เอาไปทำอะไรพี่เอาไปทำอะไร
ไหนพูด ทำอะไรไหนพูด
<laughs> หมายถึงว่าเอาไปซื้อกับคงกับข้าวกินแพงๆไงไม่เอามาแต่งตัว
อะไรนะพี่เติ้ล
แพงแพงนี่คือราคาเท่าไหร่
โอ้โหพี่ชุดเดียวอ่ะสองพันสามอ่ะ
น่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ได้อะไร
ก็ได้มีมีนวดตัวเป็นคอร์สใหญ่เป็นคอร์สใหญ่
มีชุดอาหาร
ใช่ใช่ใช่หรอพี่ใช่หรอพี่
เออไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษซื้อเสื้อผ้าแหละพี่หมายถึงว่าให้ลองใส่ได้ชั่วโมงนึง
มันนวดทำไมลองเสื้อผ้าทำไมมันใส่มันต้องนวดด้วยวะ
พูดผิดไงพูดผิดพี่พูดผิดกลางหายไปไหนวะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าลีอ่ะโอ้ย
ดีมาก
ไม่ดีลีแน่เลยครับยาโอมันจะหลุดไม่มันเลย
ปรับภาพแบบไม่ไหว
โอ้ลีแล้วล่ะ พอดีเลยนี่ไงอยากจะแก้มือเซตพอดี
พี่พี่สู้มันได้ใช่ปะ
อ๋อ
สู้ได้พี่สู้ได้ปอนปอนรอดูได้เลย
พี่ผมจะมั่นใจเลยล่ะ
ถ้าพี่สู้ไม่ได้แสดงว่าพี่หลับตาเล่น
แล้วแล้วมาร์กจะสู้ได้ไหม
ผมเลยจะถามเลยพี่ปอนไม่ถามผมมั่งเหรอพี่
เพิ่งเจอทีโม่
ควักไปดูขวามือสุดเท่านั้นแหละเอ๊ะตัวไหน top lane นะอ๋ออีกไนด้วย
ไอ้ปุย
อ่าฟังฟังมาร์กหน่อยดิมาร์คมาร์คสู้ได้เปล่า
มาร์คขอหนึ่งคำประโยคในตำนานที่มาร์คชอบพูดกับพวกพี่น่ะ
ผมไหว
เงียบ
ผมไหว
โอเค
ผมไหวว่ะ
อ๋อไม่ใช่
ผมไหวว่ะ
แค่ได้ยินแค่นี้พี่ก็สบายใจ
นึกว่าแบบเหมือนตอนเล่นอาราม
มาเกมนี้จะเป็นเกมแรกของวันที่เราชนะไว้ปอน
อุ้ย
เฮ้ย
ผมว่า
กูว่าเรายอมแพ้สักเกมก่อนไหมปอนแล้วค่อยชนะเกมหน้า
เฮ้ยใช่หรอพี่ เราจะยอมอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่มึงดูดิเดี๋ยวมันขิงไอ้เหี้ยเนี่ย
ว้าว ก็มีมันแล้วจะชนะอย่างเงี้ยนะ
เออแบบโอ้ดูดิผมมาเกมแรกชนะเลย
ถามหมดจะเกมไปไปขอดีๆไอ้เหี้ยกูอยากชนะแบบไม่มีข้อกังขาว่ะ
เออกูชนะไปกูก็รู้สึกผิดเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้ามาเล่นทำไมเนี่ยมาร์ค
โอ้โห
มาร์คมาร์คเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีก
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
มาร์คเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีก
รอดูเลย
รอดูเอาเองละกัน
อุ้ยเย็ดโต
ไอสัตว์แล้วถ้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะแม่บ้านมึงอยู่ไหนส่ง location มาด้วยนะ
แต่มันเล่ากับเขาเหรอ้
สัตว์เอ ย
เฮียคู่นี้โคตรเกลียด
นี่ไง
นี่ไงกูว่าละ หลูอ้อ
เฮ้ยเกสสตาร์ทอะไรอ่ะน่าจะเลสเนาะ
เลสพี่
จะเลสน่าจบล่างอ่ะ วิเงาเซ็ตโคตรเท่เลยอ่ะ เพิ่งสังเกตอ่ะเท่มาก
เกฟน่าจะไปบนแล้วนะเออ
โอเคโอเคโอเค
พี่เจมพี่เจมไม่ได้ดัน top lane ไม่ได้ดันพี่พี่น่าจะต้องเสียแล้วล่ะถ้าพี่พี่วิ่งมาล่างเลยก็ได้นะเพราะผมดันอยู่จะเอาไม่ได้นัดนึงนะ
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจนะพี่ว่าตรงนี้มีวอร์ดเปล่า
ไม่มีมันยังไม่มาเลย
เนี่ยมันเดินมา
มันยังไม่มันมันยังไม่ได้ทันได้เดินออกมาจากป่ามันเลยแต่ออกจากบ้านมานะ
เก็บบนเก็บบนเก็บบน
เกฟยังอยู่บนอยู่นะไม่ไปไหนเอาเห
ไปนี่นี่นี่
ผมผมวิ่งไปพี่ผมวิ่งไปชิบหายแล้วพี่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 
รอโอเค เฮ้ยเซตไปด้วยนะกำลังไปกำลังไปด้วย
กำลังไปพี่
พี่เจมมาได้ปะ
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหโดนล็อกคู่โอ้โหไม่มีแฟลชด้วยอ๋อ
เชียเอ้ย
ไปแล้วจ้า
ตาย
ไม่พี่แล้วเมื่อกี้ผมเดินถอยออกจากพี่แล้วพี่มาหาผมด้วยนะ
อืมเซตได้ด้วย
โอ้ย
เฮ้ยพี่เจมกดเซตหนักแน่นหนักแน่นเลยอ่ะ
เหมือนเก็บความแค้นไว้อะ โมอีกไหม กิฟเข้าหลังด้วย อีโมแฟต
แฟดแล้ว
โอ้โหสวยแล้วกู
เอ้า โอ้ย
เจ็บเจ็บไปเจ็บไปเจ็บไป
โอเคโอเคโอเคพี่กลับนะพี่กลับนะพี่พี่กลับนะ
เลื่อนนะปะพี่
เซตกลับบ้านเซตกลับบ้าน
เคแฟดสวย
แฟด
เซตกลับบ้านนะไม่รู้ว่าตอนกลับจะวิ่งไปล่างหรือเปล่านะ
เชี่ยแม่งบอก
เฮ้ยเฟลว่ะ อ๋อ
อ๋อ เจ็บแฟด
เฮ้ยออโต้เพนเหรอ
ไปใช้ท่าสามเล่นว่ะถ้าเซตมี
อ๋อ
ulti มันต้องห้ามใช้ท่าสามเลยอะเซต ulti แล้วแฟดแล้ว อุ้ย slow โดน อ๋อมีทีโม่โหเยอะว่ะพี่
โอ้โหเหี้ย
หนึ่งสองสามโอ้
หนีแทบไม่ทันมันเอาป่าบนพี่เกี้ยงเลยแต่ผมมี ulti นะ โอ้โหผมอ้อมมาทางนี้มาดิพี่
สวย
คือเท่าที่ผมเดาอะคือแบบมันเอานี้แล้วมันกำลังจะมาทางนี้แล้วที่ไหนได้เฮียแม่งยืนรอเลยใจคอแม่งเฮียแม่ง
อืม
ได้รู้แล้ว
โอ้จะต้องฉีดทีโม่
เต้นเอาวะพี่มันไม่มีแฟลช
อ่าใช่เลยล่าง
โอ้เกมมาเอาวะพี่
ได้
ไปฮิวหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
งั้น
เออ
เอาไปพี่ฮิว
นี่ไงรอนัตตีไว้ให้แบบตอนท่าหนึ่งมา
ผมไม่ไหวแล้วนะพี่ถ้าเกิดผมต่อมาเดี๋ยวแต่ผมจะรีบออกไอของฮิวให้พี่เป็นด่วนตอนนี้
อือกูก็ขยันโดนจังเลยคำบอก
โอเคเอ้าพี่เจมส์
ว่าไงจ๊ะ
เจมมันได้ขนาดนั้นแล้วอ่ะพี่พี่ต้องฆ่ามัน
พี่กลับบ้านหลายรอบมากเลยวะกลางหายนะ ลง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 กลับเลยข้างล่างอ่ะให้ไวเลยมาข้างบนมีแฟนไหม
ไม่มีไม่มี
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวพี่เจมส์
ได้ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอ ผม skill Q แล้วพี่ล็อกเลยนะ
โอ้
โอ้โหเกฟชิบหายละ
ห้าวิพี่มีพี่มีเกลฟอส
เจ็ดจะไป
พี่ระวังเซต
ติอะไรมีหมด
มืดมากตรงนั้นอะ
เซตขึ้นเนาะเซตขึ้นใช่ปะ
ระแวงเทสอยู่
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
นี่นี่นี่
โอเค
เอากลางได้ปะมาพี่กำลังไปมันไม่น่าบวกว่ะ
จะได้ติ
อืมจะได้
หนึ่ง เจ้าพันฟ้าเป็นล่าง
เมื่อกี้พี่ไม่ได้บอกมาร์กว่าว่าพี่ยังไม่ตายพี่เก็บท่าสามไว้อยู่
อีกนะพี่ ลูเซียนเป็นหน้าขึ้นไปแล้ว
เจ็ดข้างหลัง
เอาไปพี่
เจ็ดโดนมังกรสโลว์
ผมเป็นตีพี่เจมส์
เจมมาแล้วนี่พี่
ไม่ได้วะพี่ skill หมดสวยปอนป้อมล่างเลยเราจะชนะเพราะว่ามีมาร์กจริงเหรอวะ
ไปได้มังกรแล้ว
ได้
อะไรนะพี่เจมส์อะไรนะ
เจม
เราจะชนะเพราะมีมาร์กจริงเหรอวะ
ไอ้มาร์คมันเจ็ดเจ็ดเลยนะเซียสน่ะ
<laughs> ไม่ขอแค่มีมันไงเดี๋ยวมันก็จะพูดอย่างเงี้ย มึงเชื่อดิหาหาคำพูดดิหาคำพูด
<laughs> ผมกลับก่อนแล้วกันพี่แต่ไม่แต่มันมีผมนะ
เออแต่แต่เพราะมันมีผมไงพี่คือขอแค่มีผมอยู่ในมันจะพูดอย่างเงี้ยมันจะพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยมาร์คบอกกับเกมไปไป
<laughs> แต่ผมว่า main sup เขาก็ยังเล่นสนุกอยู่นะเอาป่ะมาร์กมันมีแฟดป่ะวะไม่มีเอาดิพี่พี่แฟดนะสามสองหนึ่ง
มามา
ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วแม่งโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยโอ้โหวิ่งไว
วิ่งเร็วแม่งโคตรเหี้ยเลยมาร์คป้อมกลางเลยให้ได้เลยมาร์คให้ไวเลย
มันขึ้นไปหมดแล้วนะมัน ulti แล้วด้วยมัน ulti หมดแล้วทีมมัน
กลางหมดแล้วนะพี่ระวังด้วย
ulti หมดแล้วสี่ตัวเอ้ยสองตัวไอ้สองตัวนี้ ulti แล้วเกฟกับเซต
สองสองสอง
ulti แล้ว
เอาปะเดี๋ยวเดี๋ยว ulti ลง
อ่านี่เดี๋ยวแป๊บแป๊บขอขอ
ต้องเข้านะพี่เจมจะเข้าแล้วน่ะจังหวะมันได้อยู่นะไม่งั้นมันจะผมมาแล้ว
มา โอเคโอ เค เกียร์แม่งโลกกู
ผมมาพี่ผมมา
โอ้โหเกียร์ รอกูคนเดียวเลย
ยี่ไม่ถึง
นิดเดียว ไม่ได้โอ้เซตตัวนี้แม่งฆ่ายากจังวะ
เงาไปแล้ว
อ๋อ
ฆ่ายากจัดเลยเดี๋ยวพี่วิ่งขึ้นไปรอซ้อนด้วยเผื่อโดนเฮ้ยกลางเอาได้ปะกำลังไปเอานะปอน
โอ้โหแม่งเอ้ยกาดยิงท่าสอง
น่าจะอันตีปะ
มันมันล่อพี่
มันน่าจะล่อไป
มึงน่าจะอันตีตอนกูกำลังลงวะกำลังไปอ่ะผมกำลังไปเอาเข้ากลางนะมาเอาได้ปะเป็นหน้า
อ้าว
แม่งจับหลงดีมากเลยพี่ไปพี่ไปมาพี่ไปพี่ไป
ได้มาสตันสวย
มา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 
เอ็นติ
โอ้โห
เอ้าไอ้เหี้ยกูเดินหลงไปตรงนู้นเลย
แล้วประเด็นอ่าเดี๋ยวสแกนให้
มีตรงนี้นะตัวหนึ่ง แค่นั้นอันตีผมอีกเก้าวิอะพี่ ลูเซียนแฟดสวยได้
มีแล้วอ่ะ
เข้าตามไปเลยตรงนี้ไปอ่ะ
ด้านนะป้อมกลางได้ปะออกกลางอะเอาป้อมกลางได้ปะ เอาพี่ สวย ป้อมอะป้อม
ใช่ใช่ฮิวฮิวมามามาเอาฮิวพี่
อยู่ไหนวะ
เจมฮิว
โอเคได้อยู่ต่อได้ปะเฮ้ยตันได้เนี่ยโหมาไม่ทัน
เจมฮิวฮิวฮิว เอาฮิวไปเรื่อยๆพี่เจมเอาฮิวไป
ป้อมเป็นไรตายวะเซตเหรอ
ตัวเซตมันมันเอ่อเดดมาร์กอะ
อ๋อ โอเคโอเคตีเลยมาร์ค
อีกหกสิบวิพี่มีอติ
มาร์คพี่ถอยนะมาร์คถอยถอย
พี่ว่ารู้อ่ะเกมหน้าเอาโซโลมา
ใช่ใช่พี่ปัญหาคือมันเล่นสโลว์นี่แหละ
โอ้โห มังกรหนึ่งนาทีกว่าเออผักคลิปกลางมาปอน
พี่ไกด์เอาเอาเลือด
ผมกำลังไปพี่
ไกด์มาเอาเลือดกัน
มองไม่เห็นเลยวะ สามตัว ทีโม่ ทีโม่ต่อได้ปะทีโม่ต่อได้นะ
ตัดตัดสกิลหมด
สโลให้
เมียนติพี่เมียนติเข้าได้เลยเข้าเข้าได้เข้าได้เข้าได้
ไล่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 เลยไล่เลยไล่เลยไล่เลย สวย เฮ้ยเซตเซตชิบหายละอ๋อ
เดี๋ยวโดน
กำลังไป
โอ้โหเหี้ยฮิวเลือดไม่อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
ก็เซต
เอาเลยมาจัดการ
เอามา มึงไม่สตันมันแต่แรกแหละตอนมันไม่เห็นมึง
มังกร มังกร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 
ได้อยู่แล้วผมไปเอาผมไปเอาป้อมทีหนึ่งนะ
ได้อยู่แล้วปอนได้แล้ว
คอนโทรล
มีลูเซียนกับเกมนะปอน
ลืมบอกเลย เจมคลิปล่างคลิปล่าง
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ไปมา เอ้าไอ้เหี้ย เอฟ พี เอส
น่าจะเสียแล้ววะบาลอนหรือเปล่า
น่าจะบาลอนเนี่ยพี่บาลอน
เลือดมันเยอะกันหมดเลยเนาะ
มันห้าตัวเลยนะ
ห้าตัวนะ
มันห้าสาม
เดี๋ยวผมมีหน้าที่อย่างเดียวฮิวตัวเองแล้วก็
เฮ้ยพี่เติ้ลพี่เติ้ลถือว่าการเสียสละของพี่มีความหมายเพราะมันไม่
ส่วนใหญ่เหมือนจะเสียสิ่งกับพี่เติ้ลหมดแล้วนะ
อ้าว
อ้าวขอถอนคำพูด
เซตลงล่างปอนอ๋อลงคนละทางกับกุยเฮ้ยเอาได้ปะมาร์คไม่ได้วะ น่าอยู่ย่าเนี้ย
ไม่พี่มันรอมันมันเก็บผมพี่
กำลังไปบนกำลังไปบนกำลังไปบน ไปละ โอ้โหแม่งแฟด
มาร์กเอาฮิวโอ้โหไม่ทัน
พี่เติ้ลจะหยุดเซตได้ป่ะพี่ถ้าเกิดว่าเซตมันทันตีอ่ะ
พี่ stun เนี่ยเดี๋ยวพี่ตันให้ถ้าจะให้พี่ตันเซตอะก็คือพี่อะไม่จะไม่ได้ไปไล่ข้างหลังอะเดี๋ยวจะพยายามโฟกัสเซตให้
ตัวผม เพราะว่าถ้าเซตฆ่า นี้
เซตอยู่กลางตัวเดียวที่เหลือไปไหนอะฟาร์มล่างเหรอ
อืมหาไม่รู้ว่าพี่ผมไม่อ๋ออยู่
ก็จะฟังอยู่
เป็นไปได้
ตามล่างอยู่ล่างอยู่
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ได้นะเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
นะเอา
สวยเข้ากลางเลยถ้าอย่างเงี้ยลูเซียนอยู่ล่างด้วยถ้าเปิดได้อะ
ถ้าไม่เซตก็ ADC ก่อน
เชี่ยพี่แม่งเล็งผม
พี่กำลังไปช่วย
ทีโม่อยู่พี่
พี่ไปพี่ไปพี่ไปปอนโอเคสวย
เจ็บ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 
อันตีใส่ผมแล้วพี่มันอันตีใส่ผมแล้ว
เซตแปด อ๋อผมกลับ
อยู่ม้าสองตัว
ผมกลับมาช่วยดีซีว่ะ
ตัวรถเพื่อน เจ็บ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 
อ้าว
เชี่ยแล้วเล็งกูด้วยเรียกกู
ตัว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 
เดี๋ยวหุยโคตรแรง
จ้วง จ้วงหน้าหงายไปดิหายใช่ไหมพี่
เหลือใครอะตายกันหมดเนาะ ดันไม่ได้อะเป็นสแกนวอร์ดแล้วกัน แล้วก็เบสแดน
เกียร์เทียม
ผมไล่เกียร์วอร์ดแล้วโอ้โหกูเกฟอยู่หลัง
พี่พี่พี่วอร์ดตรงนี้มีวอร์ดตรงนี้
อยู่พี่ดิว มา
เอ้าเหี้ยมืดโอ้โห
เราสไลด์เข้ามืดหรอปอน
<laughs>
มันไม่ม
เติ้ลเอาเลือีดไหม
สวย
สวย อยากยิงให้ถึงอ่ะ
มามาดิวแล้ววิ่งใส่เลยนะ
ตันเออ
ตายหนึ่ง
สวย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 
เติ้ลเออ
แข่งกันอยู่
กู fail กู fail กู fail กู fail
พี่เจพี่เจพี่เจ
เอ้าไม่มีลูกกระสุน
เซตอะ สวย พี่เติ้ลได้อยู่นั่นอะ
โอ้โหเก้าเก้าเก้า
โอ้
ฮิวให้เต็มที่แล้วพี่
จังหวะสตันแม่งไม่ถึงแล้วฝืนไปหน่อยแต่เราได้มังกรก็โอเคอะรอว่ากันอีกทีไฟหน้า
แต่แรก พี่เจมส์โคตรแย่เลย
เออผมว่าผมอาจจะต้องโยนเกมสักทีหนึ่งว่ะพี่เจมส์
ทำไมอะ
ว่าโซนยาก
มึงโดนเซตล้วงหนักขนาดเลย
มันออกได้นะเว้ย
ได้ได้ออกได้
ออกแล้วโซนย่าน่ะ
ดักแคมป์กีฟได้นะมันจะมาเอาวันเนี้ย
โอ้โห หิวโอ้โห ตอนหิวไปอีก
นี่ล่ะตอนย่าแต่กูออกแน่มึงเจอมึงคอยดูเถอะไอ้สัตว์แม่
หิวไปอีกไปอีก ไปอีก พี่ปอนไปที่สุด
โอ้ยทีโมแฟดทีโมแฟดทีโมแฟด
ฆ่าแม่ง
โมเฟตใช่ไหม
เอาปะ
เอากูมีสแกนอะรอก่อนก็ได้
เลือดพี่ไม่พอว่ะ
ผมเอาได้เฉยพี่เอา
มาร์คมาร์คชิบหายละ เอาเอา
โหเหี้ยพี่เรากลับเถอะเรากลับ
What the fuck
พี่เต้พี่เต้
เถอะเรากลับเถอะโอ้โหเหี้ยเห็ด
เออ
โมอยู่นี่โอ้โหเห็ดอีกอันนึง โอ้โหตาย
ผมเกลียดมันอย่างเงี้ยนะพี่ป่าเราแม่งจะกลายเป็นสนามเด็กเล่นมันแล้วเนี่ยพี่
เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูเอา เปลี่ยน
จนผมจะออกของซับแล้วเนี่ยพี่
อ่า ถ้าหาจังหวะจับหลงได้เอาได้ก็เอา
ทิโมเซตอยู่บนขวาบน
ทีโม่อะถ้าเล็งได้กูจะพยายามเล็งนะเพราะมันแฟดไปแล้วไฟเนี้ยมันยังไม่มีแฟดมังกรสามสิบกว่าวิอะ
แต่ผมสิพี่ผมจะไม่ได้มีโอกาสฮิวพี่บ่อยขนาดนั้นแล้วไง
ยืนอยู่หลังๆยืนอยู่หลังๆเป็นพอแค่นั้นแหละ
หลังสุดแล้วพี่
อืม ไม่ไหวว่ะโอ้โหเฟลว่ะ
ไม่ได้แล้วตรงนั้นพี่มังกรอาจจะต้องปล่อย
พี่ไกด์ปล่อยเถอะ กลับบ้านกันก่อนแล้วกัน แฟด
สองตัวอยู่นี่
อยู่ข้างบนอ่ะสองแถวนั้นน่าจะสามอ่ะพี่เติ้ล
อ่าเหลือสองสองสองพี่ตรงนั้นสองตัว
อ๋อเออใช่สองสองมันไม่มีสมัยด้วยนะพี่เติ้ลไปช่วยพี่เติ้ลได้นะไปช่วยเคลียร์แล้วรีบไปช่วยอ่ะ มีวอร์ดปะปักวอร์ด
ได้ได้พี่พี่เดี๋ยวปักให้
ไม่มีว่ะปวดที่หมด
ปักไปแล้ว
ผมกำลังไปเดี๋ยว ulti ulti ห้าวิการกลางนะกูต้องการกลางว่ะ เอาป่ะมาร์ค ไม่เป็นไร
เมียนตินะเมียนติ
มาก็มานะ
เอาป่ะข้างล่าง
เอา
ulti แล้วนะ ulti แล้ว ulti แล้ว ulti แล้ว
ก็ตีก่อนก็ได้
โอ้ยโดนสองตัวเลย
พี่พี่ต้องเอาทิโม่ให้ผมอะมันเล็งผมคนเดียวเลย พี่เจฟเห็นไหม
กลาง สอง
แค่ผมจะเดินไปให้ฮิวให้พี่อะเออมันเดินดิ่งมาหาผม
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยตรงกลางข้างบน
เอาเอากลางก่อน
เฮ้ยออกอะไรดีวะเอ้าเชี่ยไม่วะวะสวย สวย
สวย
ดันเลยรีบดันเลยรีบดันเลย
ดันได้พี่ดันได้ดันได้เอ็นได้
กำลังไปกำลังไป
ไม่ได้หรอกอาจจะไม่ได้จะได้แค่ป้อมนอกแล้วแหละแต่ก็โอเคกว่า
พี่ก็ได้ อาจจะได้ไม่ได้ โง่ไม่เล็ง เพื่อนนี่
ได้แค่ป้อมนี้แหละ
จะขอไล่สแกนป่าแล้วก่อนแล้วกัน
รอรอแคมป์ได้ปะ
อย่าเพิ่งตีมัด ถ้ามีคนมาตีก็จะได้ฆ่ามันไง
ไปพี่ผมไปผมไปผมไป
เมียนตินะพี่
เอ็นเลยเอ็นได้ปะคีปกว่าจะมา เฮ้ยเชี่ย โอ้โหทีโม่
สูตรพี่มันมันล่อผมตลอดเลย
เจ็ดเอ็ดนะ อ่ะ
สวย
พี่ดันเลยเดี๋ยว
แผนเชี่ยเลย
กันบ้านให้
เฮ้ยกว่าจะชนะโคตรเหนื่อยเลยโอ้ย reload เร็วๆสิเฮ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยกูก็เยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย
ได้อยู่โอ้โหแม่งนัด
ไม่ได้ก็ยอมตายไป
ผมก็แบบไม่อยากพูดเยอะหรอกพี่เจมส์
ไม่ได้มันต้องกลับมาไม่ได้มันต้องกลับมา
เออไม่ได้เออไม่ได้ต้องกลับมา
เคยความฟ้าจังใส
ผมไม่อยากพูดเยอะอะทีผมก็ชนะเฉยเลยอะ
In battle, we are reborn.